สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำดื่ม แก้หนาวกันนะคะ เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ น้ำขิงมะนาวค่ะ ซึ่งทุกคนรู้จักดีนะคะ มันก็มีวิธีทำหลายๆวิธี แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือวิธีนี้เลยค่ะ คือเราก็หั่นสไลด์ขิงเป็นชิ้นบางๆนะคะ ชิ้นบางๆแบบนี้ ก็ใส่ไปสัก สี่ห้า แว่นก็พอนะคะ และก็หั่นมะนาวค่ะ หั่นมะนาวนะคะ ใส่ลงไปสักสามแว่นค่ะ และเราก็จะเติมน้ำต้มนะคะ น้ำร้อนลงไปในแก้วนะคะ เพื่อที่จะทำน้ำดื่ม น้ำขิงมะนาวค่ะ ค่ะเราก็จะปล่อยไว้สักประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะคะ ให้ขิงและมะนาว ออกมาผสมกับน้ำร้อน เพื่อที่เราจะได้กลิ่นหอมๆของขิงและมะนาวนะคะ และได้ประโยชน์จากมะนาวกับขิงด้วยค่ะค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำมะนาวดองน้ำผึ้งนะคะ ดูก่อน เผื่อว่าเขาเต็มเกินไป สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำมะนาวดองน้ำผึ้งกันนะคะ โดยเราจะหั่นมะนาวเป็นชิ้นๆ ชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็จะเตรียมขวด ขวดโหลนะคะ ขวดโหลเล็กๆแบบนี้ ใครมีขวดใหญ่ก็ได้นะคะ ยายแอลมีแต่ใบเล็กๆ ก็เลยใช้สองใบค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งแท้นะคะ น้ำผึ้งแท้ค่ะ ขวดนี้ซื้อมาจากมาร์เก็ตนะคะ จากห้างค่ะค่ะ ขวดโหล ขวดแก้วที่เรานำมาใช้นะคะ เราก็นำไปลวกในน้ำร้อนเดือดจัดนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้แห้งนะคะ ทั้งฝาด้วยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขวดโหลของยายแอลนะคะ ใครมีขวดโหลพลาสติกก็ใช้ได้นะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยการหั่นมะนาวนะคะ หั่นมะนาวเป็นชิ้นๆ ค่ะ ค่ะเราก็หั่นมะนาวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเตรียมขวดโหล มาสองใบเล็กๆนะคะ ยายแอ้วจะใส่เกลือหิมาลายาลงไปนะคะ เพื่อให้ได้ แร่ธาตุเพิ่มเติมค่ะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่เกลือธรรมดาก็ได้ ค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปก่อนนะคะ เราจะใส่เป็นสองขวดค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำผึ้งลงไปนะคะ เติมน้ำผึ้งลงไปให้ท่วม มะนาวนะคะ ใช้ใช้ช้อน กดๆลงไปด้วยค่ะ เพราะตอนนี้เขาก็กำลังเหนียว แต่ถ้าน้ำมะนาวออกมาแล้วเขาก็จะ ไม่เหนียวขนาดนี้นะคะ เขาก็จะเข้ากันดีค่ะ ค่ะ เมื่อใส่ มะนาวกับน้ำผึ้งลงไปใน ขวดโหลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาให้แน่น และจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ยายแอ้วจะเก็บไว้ในตู้เย็น ประมาณสองอาทิตย์ ก่อนที่จะเริ่มเอามาชงเป็นเครื่องดื่มนะคะ เก็บไว้นานๆก็ได้ค่ะ เป็นเดือนยิ่งดีนะคะ แล้วแต่ค่ะ ค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันค่ะ ขวดแรกกับขวดที่สองนะคะ กด ใช้ช้อนกดมะนาวลงไปให้น้ำผึ้งท่วมมะนาวนะคะ ค่ะการทำน้ำผึ้งมะนาวดองเนี่ยนะคะ ก็จะมีประโยชน์ทำให้ชุ่มชื่นนะคะ ในลำคอ แก้คอแห้งนะคะ และก็เป็นเครื่องดื่มร้อนๆที่ดีค่ะ อร่อยสำหรับ Yai L นะคะ ชอบมากค่ะ ค่ะ ในสมัยโบราณเขาถือว่าน้ำผึ้งและมะนาวเนี่ยนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะค่ะ ค่ะ หลังจากสองอาทิตย์นะคะ Yai L ก็จะชิมค่ะ <laughs> ลองเอามาชงนะคะ แล้วสังเกตว่าน้ำผึ้งเขาจะไม่เหนียวเหมือนเดิมนะคะ แสดงว่าน้ำมะนาวออกมาแล้วค่ะ เรามาชงดื่มกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาลองชงน้ำผึ้งกับมะนาวที่ดองไว้นะคะ เราก็จะตักออกมานะคะ ส่วนมากเขาก็จะใช้ชิ้นเดียวก็โอเค แต่ยายแอลชอบรสเข้มข้นนะคะ ต้องเอาสามชิ้นค่ะนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำร้อนลงไปนะคะ ยายแอลได้เติมน้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วก็จะคนๆนิดนึง จะปล่อยไว้ประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีนะคะ แล้วค่อยมาดื่ม รสน้ำผึ้งกับมะนาวจะได้ออกมาผสมกับน้ำร้อนนะคะ แล้วเราก็จะได้คุณค่าของน้ำผึ้งและมะนาวเต็มๆค่ะ รสชาติดีนะคะ เหมาะสำหรับเป็นเครื่องดื่มร้อนๆนะคะ เวลาตื่นนอน ลองดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาวนะคะ จิบก่อนนอนก็ได้นะคะ หรือว่าตอนเช้าตื่นนอนนะ อืม อร่อยค่ะ นะคะ ถ้าใครยังไม่ไม่มีเครื่องดื่มที่ชื่นชอบ กำลังมองหาอยู่ ก็นี่เลยนะคะ น้ำผึ้งผสมมะนาว <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบายนะคะ